สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามารีวิว STARBUCKS แบบกดเองนะครับ เครื่องแรกในประเทศไทยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการขายเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มาเลยครับ สำหรับที่ตั้งนะครับก็จะอยู่ที่ Community Mall นะครับแห่งใหม่ของ ais Studio นะครับที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับชั้นสองนะครับลักษณะก็คือจะเป็นตู้กดแบบนี้นะครับโดยเราจะต้องทำเองทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่เมนูก่อนนะครับ เมนูก็จะมีเป็นเป็นเมนูกาแฟนะครับ มีทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นราคาเริ่มต้นที่ หกสิบ บาทจนถึง เจ็ดสิบ บาทนะครับ ถ้าใครไม่กินกาแฟก็สามารถกินเป็นช็อกโกแลตได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกาแฟสดนะครับ ที่อยู่ในเครื่องเตรียมบดให้เราอันนี้เนาะเป็นกาแฟนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นเมนูที่จะเป็นรูปกาแฟนะครับแต่ละรายการนะครับ ก็จะมีทั้งเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่ตามนี้นะครับ ก็ถ้าหากว่าเป็นแบบเย็นที่เป็นน้ำแข็งนะครับ เขาก็จะมีรูปน้ำแข็งตรงนี้ให้เราเนาะแบบนี้นะครับ รูปน้ำแข็ง อันนี้ก็จะเป็นเมนูเย็นนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราก็มาเลือกแก้วกาแฟกันก่อนเนาะถ้าหากมันจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะครับ ถ้าหากว่าเป็นแบบเย็นเราก็เป็นแก้วใสแบบนี้ ถ้าหากว่าเป็นแบบร้อนก็จะเป็นแก้วแบบนี้นะครับแบบนี้เนาะวันนี้เดี๋ยวผมจะกินเป็นช็อกโกแลตเย็นครับ ผมก็เลือกเป็นแก้วใสอันนี้นะครับ แล้วก็เราก็มากดที่น้ำแข็งก่อน น้ำแข็งก็สามารถกดได้ตามที่เราต้องการจะกินนะครับ อย่างนี้ผมเอาครึ่งแก้วก่อนนะครับ แล้วก็มาวางเอามาวางที่จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกเมนูว่าเราต้องการอะไร อย่างวันนี้ผมจะกินเป็นช็อกโกแลต ผมก็กดที่ช็อกโกแลต แล้วก็มันจะมีให้เราเลือกว่าต้องการไซรัปหรือเปล่า ถ้าต้องการน้ำเชื่อมเราก็สามารถกดที่น้ำเชื่อมได้ ถ้าไม่ต้องการเราก็กดที่ตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการจ่ายเงินนะครับ ก็มาที่ตู้นี้ กดเพื่อชำระเงิน ก็กดเข้าไป จะมีให้เลือกสองแบบนะครับ เป็นแบบ Rabbit Line Pay หรือว่าจะเป็นแบบจ่ายทาง ไลน์ Banking นะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกจ่ายทาง ไลน์ Banking ก็กดเข้าไป เมนูของผมวันนี้ก็ เจ็ดสิบ บาทนะครับ มันจะมีเวลากำหนดให้นะครับ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีเนาะ ก็คือต้องชำระภายในเวลานี้นะครับ อันนี้ก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำของเรามันก็จะชงเองอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เราก็ได้ช็อกโกแลตเย็นเรียบร้อยนะครับ ก็มาใส่ นี่เราก็มาใส่ ที่ครอบแก้วกันนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้เนาะแล้วก็ครอบนะครับ ก็รอ นี่ก็เป็น STARBUCKS ที่เรากดเองนะครับ แก้วละเจ็ดสิบบาทนะครับก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถมาได้ที่ห้างสามย่านนะครับอยู่ชั้นสองอยู่ที่ ais Studio นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับเจอกันใหม่ครับ